สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการ Backup อีเมลนะครับ โดยโจทย์ในวันนี้นะครับ คือว่าเรามีอีเมลจาก Google Workspace นะครับ หรือ Gmail นั่นเอง โดยที่เราจะทำการย้ายไป Outlook ที่เป็นชุดของ Microsoft สามหกห้า นะครับ เราจะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น Client ในการดึงเมลมาเป็นที่พัก แล้วก็ Restore ไปอีกที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้ Microsoft Outlook นะครับ หรือซอฟต์แวร์ตัวอื่นก็ได้ครับ อย่างเช่น Thunderbird ถ้าใครใช้เครื่อง Mac นะครับ ก็ใช้แอปที่ชื่อว่า Mail กรณีนี้ผมจะยกตัวอย่างของ Microsoft Outlook นะครับ โดยที่เราจะทำการดึงข้อมูลมาไว้ที่ Microsoft Outlook ก่อน เราอาจจะดึงในรูปแบบของ Pop หรือ IMAP ก็ได้ครับ จากนั้นเมื่อมันมาอยู่ที่เครื่องของเราแล้วนะครับ เราจะทำการ Copy มาไว้ที่ พี ซี ก่อนนะครับ โดยเราจะสร้างโฟลเดอร์ โดยเราจะสร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์ เก็บอีเมลนี้ไว้นะครับ เมื่อเราเก็บมาแล้วเราก็ค่อยดึงไปใส่ไว้ใน Outlook โดยวิธีการ Sync แบบ IMAP หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกัน เปิดโปรแกรม Microsoft Outlook นะครับ ที่อยู่ในเครื่องนะครับ Outlook นะครับนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ เลือก Add Account ครับ ให้เราใส่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็คลิกที่ Advanced นะครับ ติ๊กตรง Let me set up my account manual นะครับ แล้วก็คลิก Connect ครับ คลิกที่ Google ครับ แล้วก็รอมัน detect สักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ามันสามารถ connect ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราใส่เป็น username password user นะครับ กด next ครับ ครับ ใส่ password ครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นสถานะให้เรายอมรับนะครับ อนุญาต เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะขึ้นว่า IMAP นะครับ กด Done นะครับ แล้วก็ close ไปครับ จากนั้นเราคลิกที่ send receive นะครับ ลองกด sync ดูนะครับ ก็รอมัน sync นะครับ ถ้าเกิดมีอีเมลอยู่จำนวนมากอาจจะใช้เวลา sync นานนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเรา sync สมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็จะทำการ Copy นะครับอีเมลทั้งหมดนะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่ง ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดว่า เรามีอีเมลหลายอีเมลนะครับที่ไม่ใช่ชื่อเดียวกันเนี่ยเราสามารถที่จะ เพิ่มอีเมลใหม่เข้ามาแล้วก็ drag and drop จากเมลหนึ่งไปยังเมลหนึ่งได้เลยนะครับ แต่กรณีนี้เนี่ยมันเป็นชื่อเดียวกัน เมื่อเป็นชื่อเดียวกันเนี่ย ในโปรแกรม Outlook เนี่ยมันจะฟ้องว่าชื่อนี้มีอยู่แล้ว มันเลยทำให้ไม่สามารถที่จะเพิ่มอีเมลซ้ำกันได้นะครับ ตอนนี้ผมยกตัวอย่างในการ drag and drop อย่างตัวนี้ผมมีอีเมลอยู่ สอง ตัวนะครับ คนละชื่อกัน เรา เราสามารถ copy อีเมลจากตรงนี้ครับ ดึงลาก ไปไว้ใน inbox ของเมลหนึ่งได้เลย นะครับเห็นไหมครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็จะเป็นการย้ายข้อมูลอีเมลอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ Copy ไป แต่กรณีนี้นะเรา ต้องการใช้อีเมลเดิมแต่คนละระบบกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการ Backup อีเมลเหล่านี้นะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์สักโฟลเดอร์หนึ่ง ผมเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาสักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ชื่อว่า Backup Mail นะครับ ตัวนี้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ กด Ctrl A นะครับ ก็จะเป็นการเลือกทั้งหมดเลยที่เรา sync มานะครับ Ctrl A จากนั้นนะครับ คลิกลากไปยังโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ถ้าเกิดมีอีเมลเยอะนะครับ ก็ จะใช้เวลา Copy นานนิดนึง ปั๊บ โอเค ตอนนี้อีเมลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มามาเรียบร้อยแล้ว ผมมีทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด item นะครับ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เมล เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เอาอีเมลนี้ออกนะครับ แล้วก็ add อีเมลใหม่ของเราเข้าไปนะครับ ไปที่ไฟล์ครับ เลือก Account Setting ครับ เลือก Account Setting จากนั้นอีเมลนี้นะครับ เราก็ remove ออกครับ แล้วเราก็ new ครับ ใส่อีเมลของระบบ Outlook เข้าไปนะครับ กด connect นะครับ อันนี้สมมติว่าเป็นอีเมลชื่อเดียวกันนะ เลือก Microsoft สามหกห้า นะครับ ใส่ password ครับ Sign in กดโอเคครับ กด Done ครับ ตรงนี้จะขึ้น Microsoft สามหกห้า นะครับ แล้วก็ Done ครับ แล้วก็ close ไปครับ ระหว่างนี้มันก็จะโหลด Sync กับ Microsoft ให้นะครับ โอเค นี้เรามาที่ Inbox นะครับ เราก็ทำการ Copy ครับ อีเมลทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ Ctrl A นะครับ เลือกทั้งหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้แต่ทีนี้ผมจะลองแค่ ห้า เมลนะครับ คลิกลากมาครับ แล้วก็มาวาง จากนั้นกด Send Receipt ครับ ทีนี้ลองไปที่เบราว์เซอร์นะครับ เราลองเปิดเมลบนเว็บดูนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก ฉบับนะครับ ลองมาดูใน Outlook ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ทีนี้ผมจะใส่ไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีก ห้า ฉบับนะครับ ดึงลากมาใส่ดูนะครับปั๊บ พอกลับมาดูนะครับ ปึ๊บ เห็นว่าเพิ่มคำว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็น สิบ ฉบับแล้วเห็นไหมครับ ทำแบบนี้ครับทั้งหมดเลย ถ้าเกิดมีอีเมลเยอะนะครับ ก็ลากมาทั้งหมด ถ้าเกิดว่ามันมีไฟล์แนบด้วยไฟล์ใหญ่ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะตรงนี้จะเป็นการ sync แบบ IMAP เมื่อมีการ เปลี่ยนแปลงอีเมลเกิดขึ้นในส่วนนี้ตัวบนเบราว์เซอร์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ทวนกันอีกครั้งนะครับ อันดับแรกหนึ่งก็คือทำการ sync ข้อมูลเมลเก่ามาที่ Outlook ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ Copy เมลทั้งหมดมาไว้ที่โฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งในเครื่องของเรา จากนั้นก็ ลบอีเมลเดิม นะครับออกจาก Outlook แล้วก็เพิ่มอีเมลใหม่เข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ Backup และ Restore อีเมลนะครับ